โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้ทุกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันคุ้มครองโลก หรือ Earth Day โดยผู้ที่ริเริ่มแนวคิดวันคุ้มครองโลกเป็นคนแรกคือ เกรลอร์ด เนลสัน สมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกา ร่วมกับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ได้ยกเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นให้เป็นวาระแห่งชาติ และได้ออกทัวร์ทั่วประเทศเป็นเวลา ห้า วัน สิบเอ็ด รัฐ ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ประชาชนอเมริกันที่ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมกว่า ยี่สิบ ล้านคน ได้พร้อมใจกันมาชุมนุมเพื่อประท้วงการเพิ่มขึ้นของมลภาวะ และการทำลายทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นโลก ผลจากการชุมนุมก่อให้เกิดการออกพระราชบัญญัติแก้ไขมลพิษในอากาศของสหรัฐอเมริกา และมีการจัดตั้งสำนักงานป้องกันสิ่งแวดล้อมแห่งชาติขึ้น จนในที่สุดมีการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันคุ้มครองโลก หรือ Earth Day โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมา มนุษย์ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เพราะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้มนุษย์ได้รับปัจจัยสี่ ซึ่งได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย แต่ขณะเดียวกัน การกระทำของมนุษย์เองได้ส่งผลกระทบต่อสภาพของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันเนื่องจากความจำกัดของทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของจำนวนประชากรได้มีผลทำให้เกิดการแข่งแย่งในการใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น มนุษย์ยังได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย และไม่มีแผนการจัดการโดยมุ่งหวังผลกำไรสูงสุดแต่เพียงอย่างเดียว จึงมีผลทำให้เกิดความเสื่อมโทรมและการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม การแพร่กระจายของภาวะมลพิษจากกระบวนการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินั้นๆ ประเทศไทยจัดว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ได้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อการเร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยขาดความระมัดระวัง และคำนึงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรที่เพียงพอมาโดยตลอด ส่งผลทำให้เกิดปัญหาความเสื่อมโทรม และการแพร่กระจายของปัญหามลพิษ ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น และมีผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน เห็นได้จากพื้นที่ป่าไม้ถูกบุกรุกทำลาย จนมีสัดส่วนไม่เหมาะสมกับการรักษาสภาพความสมดุลของระบบนิเวศ ภาวะน้ำเน่าเสียในแหล่งน้ำ หรือภาวะอากาศเสียในเขตเมือง อันเนื่องมาจากควันพิษรถยนต์ ส่งผลทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจก เป็นเหตุให้โลกร้อนขึ้น ดังนั้นเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาประเทศ มีความที่พร้อมสนับสนุนการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปนั้น การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้องและเหมาะสม จึงเป็นวิธีการที่จำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการ ทั้งนี้เพื่อที่จะสงวนและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ให้มนุษย์ได้พึ่งพาอาศัยอย่างยาวนานต่อไป รวมทั้งยังจะก่อให้เกิดความมั่นคงแก่ประเทศด้วย
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้